ต่อไปข้อที่ 20 ค่ะคนเก่งนะคะ Which of the following is not provided นะคะสิ่งที่ตามมาอะไรไม่ได้ปรากฏในรูปภาพ 1. How germs get into the body บอกไหม วิธีการที่เชื้อโรคเข้าไปในร่างกายบอกไหม บอกจากการสัมผัสจากละอองอากาศ ตัด 2. When germs are born เนี่ยเชื้อโรคเกิดเมื่อไหร่บอกไหมแม่ เกิดตั้งแต่ปี 2020 บอกไหม ไม่ได้บอกตอบ 2 จวด เพราะข้ออื่น 3. How germs spread spread แปลว่าอะไรคะ แพร่กระจายค่ะเนี่ยมันบอกไหมแพร่กระจายโดยอะไรบ้าง จากการสัมผัสจากละอองฝอย droplet where germs live เนี่ยแหละเชื้อโรคอาศัยอยู่ที่ไหนบอกปะบอก ตามมือตามสัตว์ต่างๆ ดังนั้นไม่ใช่ ตอบไปเลยต่อข้อที่ 2จ้ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างยากไหม เห็นไหมเด็กๆครูเก๋สังเกตจากที่ลูกๆตอบเด็กๆทำได้หมดเลยเห็นไหมขนาดเด็กๆทำพร้อมกันยังปังขนาดนี้ ถ้าทำเองล่ะลูกไม่เหลือ คืออะไรไม่เหลือลูกคะแนนอะไม่เหลือลูก <laughs> หยอกลูกขาครูเก๋รู้เลยว่าถ้าลูกฝึกข้อสอบเยอะเราจะเก่งขึ้น Practice makes perfect ยิ่งฝึกมากย่อมเก่งมากครูเก๋เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะแต่เป็นคนที่ขยันมากครูเก๋หัวช้ามาก แต่คืออยากเก่งภาษาอังกฤษเนาะเราก็ไปฝึกภาษาอังกฤษโดยไปวัดพระกงพระแก้วเงี้ยเห็นไหมเราก็เก่งขึ้น ลูกมีโอกาสเยอะมาก ดังนั้นค่ะ ขอมอบเพลงนี้ให้กับลูก เพราะเมื่อกี้มีคำว่า pest แปลว่าอะไรนะ pest แปลว่าสัตว์ที่มาก่อกวนถูกไหมสัตว์ที่มาก่อกวน เช่นอะไรบ้างเช่น หนูอย่างเงี้ยแมลงสาบอะไรเงี้ย ดังนั้นคำว่ารบกวนค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มเลย มีคำว่า pester เห็นไหมลูก pester เด็กๆคำนี้เป็นคำที่เจอในข้อสอบบ่อยมาก เด็กๆสามารถใช้ในการสอบเข้ามหาลัย หรือเรียนต่อหรือการสื่อสารได้เลยลูก อันแรกค่ะ irritate annoy pester plague bother provoke disturb distract harass กวนเธอมากไหม หากไม่ดูไป intervene ก็จะชวนมา interfere ก็ interrupt หน่อยก็แล้วกัน เด็กๆเคยฟังเพลงนี้ปะหากไม่ดูเป็นการรบกวนใส่เข้าไปสิลูก เพลงนานมากพัดเก้าเหายังไม่เกาหัว